สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูยำทูน่า ทำตามสูตรนี้รับรองแซ่บแน่นอน แถมอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีทูน่าในน้ำแร่ พริกขี้หนู สะระแหน่ หอมแขกนะคะ ขิงอ่อน ผงปรุงรส มะนาว น้ำตาลทราย น้ำปลา ก่อนอื่นเราก็จะนำขิงอ่อนเนี่ยมาปอกเปลือก ปอกเปลือกออกให้เกลี้ยงดีเลยนะคะ แม่ลุงกะว่าจะใช้ประมาณ1แง่ง หรือเอาตามชอบได้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบ พอล้างสะอาดดีแล้วเอามาฝานเป็นแผ่นแล้วก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ นำหอมแขกมาซอยต่อเลยค่ะ ถ้าใครมีหอมแดงก็ให้ใช้เป็นหอมแดง แต่ว่าหอมแขกเนี่ยเนื้อเขาเยอะกว่าแม่ลุงก็เลยใช้แต่หอมแขก จากนี้นำพริกขี้หนูเขียวแดงมาสับนะคะ ความเผ็ดก็ปรับได้ตามชอบ หรือถ้าใครไม่อยากสับนำไปตำก็ได้ค่ะ ตำแค่พอบุบ นำมะนาวมาผ่าเป็นซี่เตรียมไว้ก่อนนะคะ มะนาวของแม่ลุงก็ลูกใหญ่มากเลย ก็กะว่าจะใช้สัก1ลูก มาทำในส่วนของน้ำยำต่อเลยค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย มะนาว ความเปรี้ยวตามชอบได้เลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ให้น้ำตาลละลาย ใส่ทูน่าลงไปได้เลยค่ะ แม่ลุงใช้2กระป๋อง อันนี้เป็นทูน่าในน้ำแร่ ถ้าใครไม่มีทูน่าในน้ำแร่นะคะ ก็ใช้เป็นทูน่าในน้ำเกลือ ยีให้เป็นชิ้นเล็กๆจะได้เข้ากับน้ำยำ พอทูน่าเข้ากับน้ำยำได้ดีแล้ว ใส่พริกขี้หนูสับ ขิงซอย หอมแดงหรือว่าหอมแขกซอย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน รสชาติของเขาก็จะเปรี้ยวนำ เค็มนิดๆ มีความกลมกล่อม แล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพรต่างๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูยำทูน่า เป็นอีกหนึ่งเมนูยำที่มีรสชาติอร่อยแซ่บแถมได้สุขภาพด้วยนะคะ ทานยังไงก็ไม่อ้วน ยิ่งได้ทานแกล้มกับผักเยอะๆนะคะ ทุกคนยิ่งทานเพลิน ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ